สวัสดีค่ะ มื้อนี้ครัวคุณขวัญสิพาเฮ็ดเมนูง่ายๆ ผัดมาม่า ทอดไข่ สลัด ผัดมาม่าขวัญสิเอาผักอันนี้ใส่ ผักบรอกโคลีใส่ สิเอาผักอันนี้ลงไปลวกก่อน ให้มันสุกนิดนึงเนาะ พยายามผัด มันยังบ่ได้ผัดโดน บ่ใส่หลายดอก ใส่ส่ำนั้นล่ะ เดี๋ยวเขาสิบ่กินให้ แต่ส่ำนี้ก็สิมีแต่พ่อกินเด้นี่ ลูกก็สิเขี่ยผักออกเด้ ก็สิผัดใส่อันบรอกโคลี ใส่ถั่วงอก ซื้อมาได้ 3 มื้อแล้ว มันต้องใส่ เพราะว่ามันสิเสีย ก็บ่ได้ไปห้าง 2-3 มื้อแล้วเนาะ ก็ต้องกินของที่มันมี ใส่แครอทนำ เตรียมแต่กระเทียมไว้ถ่า ไว้ถ่าผัด ไว้ถ่าทอดไข่ให้ ผักพร้อมที่สิผัดแล้วค่ะ ทีนี้ก็มาลวกมาม่ากันเลย เอาแป๊บเดียวมาม่า ลวกบ่โดน เตรียมผัดไปเลยค่ะ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปแล้ว ใส่กระเทียมลงไป กระเทียมได้ที่แล้ว ขวัญสิผัดใส่ไข่เด้ สี่หน่วย มื้อนี้เมนูไข่นะ ผัดมาม่าใส่ไข่ ทอดไข่ เมนูบ่ได้ไปตลาดเนาะ เป็นประมาณนี้แหละ ไข่ได้ที่แล้ว มันก็จะเอาผักลงเลย เส้นลงเลยค่ะ ผ่อนไฟลงก่อน ก็สิปรุงเด้ ในเครื่องปรุงมาม่าของก็สิใส่ตั้งแต่เป็นน้ำมัน น้ำมันหมูมันเนาะ แนวอื่นของก็บ่ใส่ น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอย น้ำเชื่อม พริกไทย รสดี แซ่บบ่แซ่บก็ขึ้นอยู่กับรสดีนี่แหละเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นซีอิ๊วดำ อันนี้เป็นซีอิ๊วดำ เป็นสี เอาสีมัน เอาซีอิ๊วดำกะ เพื่อให้ได้สีที่สวยงามค่ะ เร่งไฟขึ้นจักหน่อย มันก็สิได้แบบว่าจวดจ๊าด ใส่ออกเป็นสีดำๆ สีน่ากิน ผัดมาม่าเฮาก็ได้ที่แล้วค่ะ สุกแล้ว บัดนี้ก็สิไปเตรียมทอดไข่ มา เตรียมทอดไข่ โอ้ พอดีเสียงมอเตอร์ไซค์พ่อเพิ่นมา ก็สิได้ บ่ต้องอุ่นก็สิได้กินเลยเด้ ไปเบิ่งมอเตอร์ไซค์ให้ลูกชาย ไปซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ลูกชาย ลูกชายหัวแต่อายุ 13 ปีอยู่ พ่อเพิ่นไปเบิ่งมอเตอร์ไซค์ไว้แล้ว มอโตครอสนะ มอเตอร์ไซค์เป็นมอโตครอสนะ จักอิหยังบ่รู้นำเขาดอก อันนี้ก็คือสิทอดหลายหน่วยเด้อไข่เด้อ พอกินสามคน จักหน่วยแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เนาะ เจ็ดหน่วย เอาแปดหน่วยก็พอแล้วล่ะ ทอดไข่นี่เพิ่นก็สิใส่แต่ ทอดไข่นี่เพิ่นก็สิใส่แต่เกลือ ซีอิ๊วขาว รสดีนิดหน่อย ใส่เกลือ ตั้งหม้อกระทะทอดไข่ค่ะ เอากระเทียมลงไปเจียว กระเทียมหอมได้ที่แล้ว เอาไข่ลงเลยค่ะ เป็นเมนูที่ง่ายๆ แต่ก็แซ่บเด้อ ทอดไข่นี่แหละ เป็นเมนูที่เบสิก แต่ก็อร่อยนะคะ พริก แบ่งออกเป็นสามส่วน ก็กินสามคน แม่บ่กิน แม่กินข้าวร้านอาหารแบบกินหลายโพดนะ ก็เลยบ่กิน ไม่ค่ะ ไม่ ปิด จัดจานได้แล้ว ของลูกนี่ผักบ่มีจักเส้น มีแต่ของพ่อ มีแต่ของพ่อมีผัก มาจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า